สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
แฮชแท็กแบมแบมของขลังมาแรงพาแฟนๆตีเลขจนถูกรางวัล
ต่อสายบูมสุภาพรหลังมีบุคคลปริศนาส่งชั้นในมาให้
โต้งTwopeeเผยเหตุลงภาพประท้วง #BlackLivesMatter คืออาชญากรรม
เจน นุ่นโบประกาศชัดไม่รับงานแยกเดี่ยวแน่นอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ติดตามพวกเราได้ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะคะ Trendsight HD True for You และ True ID ด้วยค่ะ
ใช่แล้วเมื่อวานมีใครเป็นเศรษฐีบ้างไหมเอ่ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ทะเบียนรถเจ้นี่ออกบ่อยมาก 2 ตัวท้ายไม่เคยซื้อเพราะถ้าซื้อมันจะไม่ออกอยู่แล้วเพราะคนมันไม่มีดวงก็ไม่มีดวงไง
<laughs> แล้วได้ซื้อไหมอ่ะ วันหลังลองสะกิดน้อง แล้วบอกว่าลองเดินไปซื้อสิ เผื่อจะมีโชคบ้าง
<laughs> น้องตั้งแต่เนี้ยเว้นไปอีก3เดือนเดี๋ยวมันออกอีก
คุณผู้ชม
จริงๆ
3งวด
3เดือน
3 เดือนเลย
3 งวดมันถี่ไป
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
ประมาณนั้น
คุณหญิงผู้เห็นอนาคตจริงๆค่ะ
<laughs> อย่างรู้เพราะแม่บ้านฉันซื้อตลอดอ่ะแล้วก็ตามถูกตลอดเลยอ่ะ
<laughs> แม่บ้านร้องกรี๊ดเลย
ตลอดโดนน้ำร้อนลวก <laughs> ไม่ได้ถูกหวยนะ
<laughs>
<laughs> แหมมาเริ่มต้นที่คุณสอง
ค่ะ
พาราด็อกซ์ซึ่งก็ถูกหวยเหมือนกันแต่คราวนี้นี่กรุบกริบเพราะว่าปกติเนี่ยเขาโชว์เป็นแผงเลยใช่ไหมแต่คราวนี้แค่2ใบ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีกว่ายังไม่ถูกนะคะ ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อดวงเฮงของวงการบันเทิงอีกคนสำหรับศิลปินหนุ่ม2จักรพงศ์หรือสอง พาราด็อกซ์ที่ไม่ว่างวดไหนๆก็มักจะมีเซอร์ไพรส์ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาอวดแฟนๆอยู่เสมอหลายคนก็อยากรู้ว่ามีเคล็ดลับหาเลขเด็ดจากไหนกันแน่คือก่อนหน้านี้เราเคยเล่าไปแล้วนะคะว่า เขาซื้อลอตเตอรี่จำนวนลดน้อยลงเพราะเรื่องงานด้วยอย่างโควิดมีงานน้อยลงก็อาจจะทำให้กำลังซื้อลดลงก็ระวังการใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ล่าสุดค่ะคุณสองก็โพสต์ภาพลอตเตอรี่โชว์นะคะถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว24แบบเบาๆพอกรุบกริบ2ใบก็มูลค่า 4,000 บาทแล้วก็มีแคปชั่นนะคะดาวน์โหลดเพลงของ Paradox ได้นะครับที่ดอกจัน123 0024แล้วกดวางหูครับงานนี้แฟนคลับก็เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆแล้วก็คอมเมนต์แสดงความยินดีกันละค่ะ ปกตินี่ถูกเยอะที่เขาเคยบอกว่า
ค่ะ
ถ้า แม่ค้าทักเอาไปเลยเอาหมดนี้ไปเลยเขาจะไม่เคยปฏิเสธเขาจะเอาทั้งหมด เออ
นี่ก็เอาทั้งหมดเหมือนกันนะไม่เคยถูกเลยนะคะ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ
เนาะโอ้
ถึงบอกดวงใครดวงมันนะคะ
ใช่แล้วแต่ถ้าอยากถูกเนี่ยลองมาตามหนุ่มคนนี้
อืม
แบมแบม GOT7
ก็แฮชแท็กของเขานี่คือแบบว่ากระหึ่ม
ใช่แบมแบมของขลังนี่นะคะนอกจากหน้าตาที่ดูหล่อเหลาแล้วก็ดูเป็นของขลังของพวกเราแล้วเนี่ยนะคะเขายังมีการใบ้เลขให้เหล่าแฟนๆด้วยแล้วค่ะ
อือหือ
ยอมใจนะคะกับความแม่นเวอร์จริงๆสำหรับแฮชแท็กแบมแบมของขลังค่ะที่เป็นแฮชแท็กเลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม GOT7 ค่ะซึ่งเหล่าอากาเซ่หรือแฟนคลับศิลปิน GOT7 รวบรวมมาให้คอหวยเนี่ยได้เก็บเลขเด็ดกัน โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับหรือว่าอากาเซ่ต่างวิเคราะห์กันต่างๆนานานะคะถึงเรื่องของตัวเลขที่แบมแบมมักจะออกมาโชว์ให้แฟนๆได้วิเคราะห์กันอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลขใน Instagram นะคะตัวเลขวันเกิดตัวเลขใน Twitter อีกทั้งแบมแบมเนี่ยก็มักจะอวยพรผ่านการไลฟ์สดเสมอบอกว่าขอให้ถูกหวยนะครับนี่แล้วก็ล่าสุดกับการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนผลเนี่ยปรากฏว่ารางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 24 ซึ่งเลขนี้นะคะตรงกับอายุของแบมแบม GOT7 แบบเกาหลีรวมไปถึงวันที่แบมแบม GOT7 ไลฟ์สดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยงานนี้ทำเอาแฟนคลับที่ซื้อตามเนี่ยออกมาโพสต์ Twitter ขอบคุณกันยกใหญ่ค่ะ โอ้โหน่าจะถูกกันหลายคนอยู่นะคะ
ใช่ก็คือคนที่เขาตีเป็นเล่นเป็นมีดวงก็จะถูกบ่อยไงส่วนใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยถูกก็อย่าไปซื้อเลยมันแบบเสียเปล่าอะเนอะ
ใช่ คือมีข่าวออกมาว่ามีคุณครูท่านหนึ่งปกติซื้อทุกงวดคือบ้านทั้งหลังแทบจะเป็นแบบผนังทำด้วยลอตเตอรี่แล้วนะคะ
อือหือ อ่าที่เอาไปแปะแปะแปะ
ใช่แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าตั้งแต่เลิกซื้อไป
อ๋อ
ได้บ้านได้รถแล้วนะคะเก็บเงินได้แบบเยอะมากแล้วบ้านหลังใหม่ไม่เอาลอตเตอรี่เข้าบ้านเลยนะคะ
<laughs> เออมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะบางทีเนี่ยการซื้อลอตเตอรี่มันเป็นความสุขทางใจ
ค่ะ ใช
เนอะขอให้ได้มีหวังนิดนึงก็ยังดีนะคะ
่ <laughs> ค่ะ
ตอนนี้นี่ที่อเมริกานะคะรวมถึงหลากหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลังมีการประท้วงอย่างหนักเลยกรณีที่ ตำรวจผิวขาวนะคะเหมือนกับจับกุมแล้วก็ทำให้ชายคนนั้นเสียชีวิตนั่นก็คือจอร์จฟลอยด์นั่นเองตอนนี้อีกหนึ่งคนไทยนะคะคนดังอย่างโต้งTwopee
ค่ะ
ก็มีการโพสต์นะคะภาพที่เกี่ยวข้องกับการประท้วงในครั้งนี้แต่ไม่รู้อีท่าไหนคนไปตีความผิดนะคะเลยกลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเลยละค่ะ โดนดราม่าเข้าไปเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับแรปเปอร์หนุ่มสุดฮิปโต้งTwopee เซาซ้ายหลังเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพจากการประท้วงนะคะ #BlackLivesMatter ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าการที่ผู้ประท้วงเผาทำลายสถานที่และขโมยของนั้นเป็นการก่ออาชญากรรมจนทำให้ชาวเน็ตหลายคนรู้สึกไม่พอใจในตัวนักร้องหนุ่มเป็นอย่างมาก หลายคนก็มองว่าโต้งTwopeeทำงานหากินกับวัฒนธรรมของชาวผิวสี แต่กลับมองว่าการที่ชาวผิวสีออกมาประท้วง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมเป็นอาชญากรรม การที่เจ้าตัวออกมาโพสต์แบบนี้ทำให้รู้สึกผิดหวังมากที่เจ้าตัวเลือกมองแต่ความรุนแรงของการประท้วง แต่ไม่มองถึงต้นเหตุที่ชาวผิวสีถูกกดขี่ ถูกใช้ความรุนแรงมาโดยตลอด แต่อีกด้านก็มองนะคะว่าที่โต้งต้องการจะสื่อนั้นเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าข้างบนคือการประท้วงอย่างสันติ ส่วนข้างล่างบางคนก็ฉวยโอกาสขโมยของในช่วงชุลมุนแบบนี้ ล่าสุดโต้งTwopeeได้ออกมาชี้แจงผ่าน Twitter ส่วนตัวนะคะถึงเรื่องดังกล่าวว่ารูปที่ลงไปตั้งใจหมายถึงคนที่จะไปขโมยของเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับส่วนรวม ขอโทษที่เราทำให้เข้าใจผิดกันครับ
ทั้งนี้ภายหลังแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังก็ออกมาชี้แจงนะคะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าอยากจะสื่อถึงคนที่ฉวยโอกาสไปขโมยของเพื่อประโยชน์ส่วนตัวควรจะระมัดระวังมากกว่านี้เพราะว่าภาพที่เอามาลงมองยังไงมันก็เหมือนการเปรียบเทียบเหมารวมว่าการประท้วงทั้งหมดคืออาชญากรรมซึ่งสถานที่ที่ถูกเผาและขโมยของนั้นคือสถานีตำรวจที่นายตำรวจผู้ฆ่าจอร์จฟลอยด์สังกัดอยู่รวมไปถึงร้านแบรนด์ high-end ต่างๆที่รวยมาจากระบบทุนนิยมที่กดขี่คนผิวสี อย่างไรก็ตามนะคะก็มีแฟนคลับอีกด้านที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มโต้งพร้อมกับบอกว่าเข้าใจในสิ่งที่เจ้าตัวกำลังจะสื่อด้วยค่ะ
เราเข้าใจจริงๆนะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าต้องแยกเป็น2ประเด็น
ค่ะ
เรื่องของจอร์จฟลอยด์ก็เป็นเรื่องที่เป็นความไม่ยุติธรรมจริงๆ เราประท้วงเพื่อเขาได้
ค่ะ
แต่วิธีการประท้วงไม่ใช่การทำลายข้าวของแล้วก็ไปปล้นสะดมแบบนี้ไง
ใช่นะคะเพราะจริงๆผู้ประกอบการก็ไม่เกี่ยวต่อให้เรื่องราวในอดีตจะเป็นอย่างไรเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ว่ามันอาจจะต้องแยกเป็นคนละประเด็นกันแหละ
ใช่ไงแต่ว่ามีภาพที่แบบซึ้งมากเลยนะที่แบบ
นะคะ
ตำรวจบางที่อ่ะ
ค่ะ
ที่แบบลงมาคุกเข่าอ่ะต่อหน้าประชาชนที่ประท้วงอยู่อะเพื่อแสดงจุดยืนว่าไปเขาเรียกว่าตำรวจก็อยู่เคียงข้างประชาชน
ใช่
แล้วก็เป็นภาพที่แบบว่าเอ้ยคนไปประท้วงก็เข้าสวมกอดกับแบบตำรวจอ่ะ
ใช่ไหมคือเราจะไปเหมาอาชีพไม่ได้ว่าอาชีพนั้นไม่ดีอะไรแบบนี้มัน่ก็เป็นรายบุคคลไป
อันนี้แบบ ใช เนอะแต่น่าจะแบบ
นะคะ
ยังอีกสักระยะแน่เลยอย่าดูแล้วแบบว่าน่ากลัวจริง
น่าจะยาว นะคะมากันที่เพลงใหม่ของ Dolly Parton กันบ้างนะคะเป็นเพลงที่แต่งมาจากแรงบันดาลใจจากช่วงไวรัสโควิด -19 ค่ะ Dolly Parton ได้แต่งเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า When Life is Good Again นะคะเพื่อเป็นการปลอบประโลมให้กับทุกๆคนที่ต่างก็กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในการใช้ชีวิตท่ามกลางสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ค่ะ โดยเนื้อหาของเพลงท่อนหนึ่งเนี่ยร้องว่า เมื่อชีวิตกลับมาดีอีกครั้งฉันจะเป็นเพื่อนที่ดีกว่านี้นอกจากนี้เนื้อหาของเพลงก็ยังบอกด้วยนะคะว่าสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวของเธอเองด้วย ก่อนหน้านี้ Dolly Parton ได้บริจาคเงินเป็นจำนวน 1 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อเป็นทุนในการวิจัยในการคิดค้นผลิตวัคซีนเพื่อใช้รักษาโรคโควิดค่ะ โดยที่ผ่านมาศิลปินคันทรีรุ่นอาวุโสของวงการได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมรวมถึงคนยากจนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสมากที่สุดค่ะ
ส่วนบทเพลงล่าสุดที่เธอแต่งขึ้นมาได้แรงบันดาลใจจากสถานการณ์ในตอนนี้นั้น Dolly Parton อยากให้แฟนเพลงของเธอมีน้ำจิตน้ำใจให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งความไม่เห็นแก่ตัวและการยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมโลกก็จะทำให้เราเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมด้วย
จริงนะอยากให้เรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็อย่าลืมเร็วว่าช่วงที่ผ่านมาเราช่วยเหลือกันมากขนาดไหนนะคะ
เหมือนกันตอนนี้ผ่อนคลายล็อกดาวน์แล้วก็อย่าลืมเร็วอย่ากาดตกโอ้ลันลาตอนนี้คนไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะมากอ่ะ
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปใส่แมสสักนิดนึง
ค่ะแต่ไปทะเลใส่แมสอ่ะเป็นลมตายป่ะ
นะคะ ก็ไม่ใช่อีก อยากจะดมโอโซนก็ไม่ได้อาจจะแวบขึ้นมาผ่านใต้รูจมูกเบาๆนิดนึง <laughs>
<laughs> เออ นิดนึงใช่ไหม มาที่ข่าวดีนะคะของ Hinatazaka46 นะคะตอนนี้จะกลับมามีผลงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเตรียมตัว comeback แล้วล่ะค่ะ คาเกยามะยูกะไอดอลสาวสมาชิกวง Hinatazaka46 ที่ได้หยุดพักการทำกิจกรรมในฐานะสมาชิกวงไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2018 ล่าสุดก็มีข่าวดีมาฝากแฟนๆของเธอกันแล้ว มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเธอจะกลับมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆร่วมวง Hinatazaka46 เร็วๆนี้ คาเกยามะยูกะได้เผยผ่านทางบล็อกของตัวเองว่าเธอจะกลับมาทำกิจกรรมในฐานะสมาชิกวง Hinatazaka46 อีกครั้งหลังจากที่ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานั้นเธอได้ทุ่มเวลาไปกับการเรียนและกำลังจะจบการศึกษาในระดับมัธยมปลายในเร็วๆนี้แล้ว โดยหลังจากที่กลับมาทำงานในวงการบันเทิงและทำกิจกรรมในฐานะสมาชิกวง Hinatazaka46 เธอบอกว่าจะทุ่มเทกับการทำงานให้อย่างเต็มที่ให้สมกับที่แฟนๆเฝ้ารอเธอมานานถึง 2 ปี โดยสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคน
ทางด้านของคาเกยามะยูกะผ่านการออดิชั่นเข้ามาเป็นสมาชิกวง Hinatazaka46 นะคะในเดือนพฤษภาคมปี 2016 ค่ะ โดยเธอได้ประกาศหยุดพักการทำกิจกรรมร่วมกับวงหลังจากที่ทางวงเพิ่งจะปล่อยอัลบั้มชุดแรกที่มีชื่อว่าฮาชิริดาสุชุนคันที่วางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนปี 2018 ได้ไม่นานค่ะ
ก็
แฟนๆก็ติดตามได้เนอะ
ใช่แล้วนะคะห่างหายไปตั้ง2 ปีแน่
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้ามีอะไรจ๊ะ
ช่วงหน้านะคะมากัน3คนเลยนะคะเจนนุ่นโบไปดูเรื่องของกฎในการจ้างงานค่ะดูซิว่าจะรับงานเดี่ยวหรือเปล่าค่ะ
ไหนขอเรียก3คนโดยไม่ต้องใส่ทำนองสิ
เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นเลยก็ไม่ได้ <laughs> มากัน3คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจนนุ่นโบเรื่องของการรับงาน
ค่ะ
จะรับคนเดียวไม่ได้เพราะไม่งั้นเวลาร้องเนี่ยเจนค่ะนุ่นไม่มาแล้วโบก็ไม่มาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการรับงานของเขาต้องมาแพ็ค3เลยค่ะ
มากับเจนแล้วก็มากับเจนไง
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเจนต้องวิ่งไปเต้น 3 จุดนะคะ เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ไม่มีใครไม่รู้จักสามสาวลูกทุ่งสุดฮอตเจนนุ่นโบ จากวงซูเปอร์วาเลนไทน์ค่ะ ที่อยู่ๆเพลงเก่าที่เคยร้องเอาไว้ก็กลายเป็นไวรัลดังขึ้นมา คนฮิต cover ทั้งดารานักแสดงและคนทั่วไป จนกลายเป็นกระแสข้ามคืน คิวงานตอนนี้นะคะแน่นไปยันปีหน้าแล้วละค่ะ หลายคนก็เลยสงสัยว่าฮอตแบบนี้ ถ้าหากจะจ้างงานแต่ละทีต้องไปยกแก๊งเลยหรือเปล่า มีการรับงานแยกเดี่ยวบ้างหรือเปล่า งานนี้เนี่ยสามสาวขอออกมาคลายข้อสงสัย พร้อมกับพูดถึงกฎของการรับงาน แล้วก็ฝากผลงานและให้กำลังใจคนไทยให้ผ่านช่วงโควิดไปได้ด้วยค่ะ
เต้นได้ค่ะ คือมันมีกฎของบริษัทไหมว่าห้ามรับงานแยกหรือว่าอะไรแบบนี้
อ๋อก็มีค่ะมีค่ะก็คือใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้คือทำอะไรก็ยังเป็น3คนอยู่ค่ะหลังจากนี้จะมีงานอะไรให้ติดตามก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีซิงเกิลใหม่กันแล้วก็มีซิงเกิลใหม่แล้วก็ ก็จะมีออกรายการกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็พรีเซนเตอร์สินค้าอะไรต่างๆอะค่ะ
ก็พวกเราซูเปอร์วาเลนไทน์เนาะ แล้วก็ศิลปินบริษัทท็อปไลน์ทุกคนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่เจอผลกระทบโควิด -19 รวมถึงพวกเราศิลปินด้วยนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็สิ่งที่ดีตอนนี้ก็คือรอยยิ้มเนาะแล้วก็แบ่งปันกันค่ะ
นี่นะคะถ้าจะจ้างเธอเนี่ยต้องไปกัน 3 คนนะไม่ได้ไปคนเดียวไปไม่ได้
ใช่แล้ว เดี๋ยวรอซิงเกิลใหม่แล้วกันนะคะ จะต้องมีอะไรออกมาเปรี้ยงให้ได้ติดหูติดปากกันอีกแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้ว
มากันที่น้องบูมสุภาพรได้คุยกับนางเมื่อวานนี้แล้วล่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องที่แบบว่ามีคนส่งกางเกงในมาให้ ก็บอกตกใจทำไมอ่ะ
เพราะว่าเจ๊ก็คือ
เจ๊ได้บ่อยมากเอาจริง
<laughs> แล้วเอามาใส่ไหม
ไม่ซานี้เอาไปใส่
เอาไปใส่เล่นในรายการด้วย
แล้วค่ะถามว่าใส่กางเกงหรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะ เอามาใส่หัว ดิฉันเคยได้ทั้ง G-string สีแดง G-string สีดำ เดรสลูกไม้แบบสีดำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ชุดนอนไม่ได้นอนอย่างงี้
อะไรอย่างนั้นกางเกงยีนขาสั้น
เออ
ก็เลยบอกบูมนี่มันธรรมดาแต่บูมบอกว่าแบบเพิ่งได้ครั้งแรกไง
ค่ะ อ่า
ก็แอบตกใจนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้น
ต้องบอกว่าการเป็นคนดังก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปค่ะ เพราะยิ่งมีชื่อเสียงก็ยิ่งเป็นจุดสนใจ อยู่ในจุดที่ผู้ไม่หวังดีเข้าถึงตัวได้ง่าย แล้วก็มาในรูปแบบที่แปลกขึ้นทุกวัน ล่าสุดทำเอานางเอกอารมณ์ดีบูมสุภาพรงงหนักค่ะ เพราะจู่ๆมีคนส่งกางเกงชั้นในมาให้ถึงห้องจัดรายการวิทยุเลย เจ้าตัวเผยว่ารู้สึกตกใจ เพราะไม่เคยได้อะไรแบบนี้เหมือนถูกคุกคาม ไม่รู้ว่าคนทำมีเจตนาอะไร ก็คงไม่ถึงขั้นแจ้งความหรอก แต่ว่าอยากจะฝากไปบอกนะคะว่าก่อนจะส่งอะไรให้ใครก็ควรคิดให้ดีก่อน คำนึงถึงความเหมาะสม และความรู้สึกของผู้รับสักหน่อย อย่าทำแบบนี้เลยจะดีกว่าค่ะ
คือจริงๆอ่ะบูมก็ไปจัดวิทยุปกติอะแหละค่ะมันก็จะมีแบบของบางคนที่บูมสั่งซื้อส่งมาคืนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็วันเนี้ยก็พี่บอยออกจากห้องจัดแล้วบูมก็ไปห้องจัดต่อก็ เห็นกล่องอันเนี้ยมีอยู่3กล่องจ่าหน้าดีเจ3คน บูมก็เห็นชื่อบูมบูมก็เลยแกะออกมาก็คือเป็นกางเกงในก็ตกใจมากตอนแรกก็แบบเฮ้ยอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่บอยก็อยู่ในห้องด้วยพี่บอยก็เขาส่งมาให้รีวิวเปล่าบูมว่าอย่างงี้มันจะรีวิวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็เริ่มไม่ตลกแล้วเราก็แบบเฮ้ยแต่มันมีอีก2กล่องก็มีอีก2ดีเจเราก็เลยแบบลองแกะดูเพราะกล่องมันเหมือนกันแล้วคือทุกคนทั้ง3คนก็คือเป็นกางเกงในหมดเลย3 ตัว3สีเราก็เลยส่งเข้าไปในกลุ่มของคลื่นว่าแบบเฮ้ยใครส่งมาอะไรเงี้ยแบบน่ากลัวมากอะไรเงี้ยมันน่าเกลียดอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บน้องคนหนึ่งดีเจเขาบอกว่าเฮ้ยหนูเป็นคนเอาไปไว้เองเพราะว่าหนูได้มาเป็นกล่องใหญ่คือคนส่งมาว่าเป็นกล่องใหญ่
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วเหมือนข้างในกล่องใหญ่อะแต่หนูไม่ได้อะไรนะหนูได้เป็นเสื้อกับขนมแต่หนูเห็นว่ามันมีกล่องเล็กๆ3กล่องเนี่ยเป็นชื่อพวกพี่หนูก็เลยไปวางไว้ในห้องจัดมันเหมือนแบบผู้หญิงทุกคนอะเนาะถ้าได้รับถ้าไม่ได้เป็นแบบเรื่องตลกเล่นๆกับเพื่อนหรือแบบเป็นคนรู้จักที่แบบให้สมมุติว่าแบบเฮนไนท์หรืออะไรอย่างเงี้ยขำๆอะไรเงี้ยมันคงขำแต่เนี่ยคุณเป็นใครก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้จักแล้วคุณมาส่งแบบเนี้ยมันเหมือนกับ คุณในความรู้สึกบูมนะบูมรู้สึกว่าเหมือนแบบเราถูกคุกคามอ่ะมันเกินโซนที่คนที่ชื่นชอบจะแบบมอบสิ่งของให้กันนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะน้องบูม
ขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์ส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า คือเอาจริงๆอย่างเจ้ไม่รู้สึกว่าถูกคุกคามเพราะเจ้รู้ว่าเขาตั้งใจหลบเลี่ยงเราถ้าเขาอยากจะเจอเราเขาจะรอเวลาเพราะดีเจมันจัดสดใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
8 โมงเช้าถึง10 โมงหญิงจัด
ค่ะ
แต่เวลาเขาเอาไปให้หญิงอ่ะเขาจะไปให้ตอนประมาณ6 โมงเช้า
เขาก็กลัวเราเหมือนกันแหละ
เออสงสัย
แต่ขอให้ได้แบบว่าแสดงตัวตนสักหน่อย
<laughs> อะไรอย่างนั้นก็คือแบบ
อืม
คิดว่าอย่าไปคิดมาก
ค่ะ
แล้วก็คือถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะถ้าเป็นคนปกติดีอ่ะเขาไม่ส่งให้หรอก
ใช่แล้วถ้ายิ่งไปใส่ใจนะนี่ว่าจะยิ่งเป็นเรื่องใหญ่
อืม ถูกต้องเดี๋ยวจะโพสต์ภาพซานิให้ดูดีกว่า
นะคะ <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นรูปเหมือนกันสีส้มเชียว
เออ <laughs> คนสีแดงอืม
สีแดงเลยเหรอ หนักทีเดียวนะคะ คุณติ๊ก ซิโร่บ้างนะคะที่ล่าสุดก็ออกมาผุดไอเดียช่วยเหลือนักดนตรีนะเห็นบอกว่าถ้าสมมุติว่ามาโชว์ฝีมือในรายการของเขาแจกเงิน 5,000 เลยค่ะ ป่านนี้คิวน่าจะเต็มแล้วมั้งคะเนี่ย
อืม
นักร้องรุ่นใหญ่ติ๊ก ซิโร่ขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะขอช่วยเหลือเพื่อนๆพี่น้องนักดนตรีที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ค่ะล่าสุดเจ้าตัวได้ผุดไอเดียโครงการมาจอยกัน Live Music เพื่อช่วยเหลือนักดนตรีที่ตกงานโดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook เพจส่วนตัวเพื่อเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องนักดนตรีให้มาออกรายการเพียงแค่มาเล่นโชว์ฝีมือแล้วก็รับเงินไปเลย 5,000 บาทค่ะ ส่วนคอมเมนต์ก็มีเหล่านักดนตรีนะคะก็แห่มาให้ความสนใจกันเพียบเลยค่ะ
เราเป็นนักดนตรีเราช่วยนักดนตรีก่อนดีไหมเอาละถ้าอย่างนั้นคิดว่าน่าจะเป็นโครงการมาจอยกัน Live Music Live Music เนี่ยเป็นการเล่นสดเล่นสดจะใช้คำว่า LIVE ก็คือ Live เล่นสดแต่ว่าอันนี้มันคือ LIFE ก็คือชีวิต Live Music ก็คือชีวิตของดนตรีก็เลยเป็นไอเดียความคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นมาจอยกัน Live Music เนี่ยเราน่าจะทำที่นี่แล้วก็จัดการที่นี่ก็เลยสร้างสตูดิโอใหม่ประมาณ1สัปดาห์น่าจะเป็นรูปเป็นร่างน่าจะพร้อมที่จะทำได้วงไหนที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยมีมาเป็นร้อยเลยนะครับ
ครับ
มีมาเต็มเลยแล้วก็น่าจะมีมาเยอะมากกว่านี้อีกเพราะว่านักดนตรีเนี่ยโอ้ทั่วประเทศเนี่ยน่าจะเยอะแยะมากมายทุกวงที่เข้ามาเนี่ยเราจะให้ระมัดระวังที่สุดเลยไม่มีคนดูนะฮะเอาเฉพาะสมาชิกที่จำเป็นเท่านั้นนะแล้วก็ใครมาก็จะได้รับเงินไป
ครับ
5,000 บาทแล้วก็ถ้าสมมติว่าขับรถมาจากสมุทรสาครชุมพรโคราชเพชรบุรีสิงห์บุรีพวกนี้ก็จะสามารถเอาบิลค่าน้ำมันมาได้บิลค่าน้ำมันต่างหากนะ700 800 900 1,000ไปกลับได้ด้วยผมคิดว่าเพื่อนช่วยเพื่อนน่าจะเป็นคำที่มาเหมาะสมนะครับคำว่ามาจอยกัน Live Music ก็คือมาแสดงกันดนตรีเพื่อชีวิตแต่ว่าเพื่อนช่วยเพื่อนน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นคำนิยามคำหนึ่งที่บอกว่าเราช่วยกันคนละมือคนละไม้ครับ
พี่ติ๊กขอบคุณมากเลยนะครับพี่ติ๊กครับ
ครับด้วยความยินดี
นักดนตรีก็ได้เงินนะคะ คนดูก็ได้ความสุขไปด้วย
ใช่แล้วนะคะแต่ถ้าอยากได้ความสุขจากการดูหนังนะคะ
ค่ะ
วันนี้หญิงมีเรื่องนาจามาแนะนำนะคะ ระเบิดศึกสงครามแห่งเทพเจ้า คือเรื่องนี้คือดังมากๆในเมืองจีนตอนนั้นเราเคยรายงานข่าวไปแล้วนะคะ
อืม
สุดยอดแอนิเมชันฟอร์มยักษ์จากประเทศจีนทำรายได้สูงสุดอันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นเรื่องราวของเทพเจ้านาจา สนุกสนานตื่นตาตื่นเต้น สอดแทรกข้อคิดการทำความดี ความกตัญญูความกล้าหาญบอกเลยนะคะว่าดูกันได้ทั้งครอบครัว วันนี้ค่ะดูนาจาได้บนกล่อง True ID TV พิเศษเช่าดูเพียง 59 True Point เท่านั้น ใครที่ยังไม่มีกล่อง True ID TV นะคะ วันนี้รับได้ฟรีทันที เพียงคุณเป็นลูกค้า True Online Package 599 บาทขึ้นไป สอบถามได้ที่ 02 700 8000 ค่ะ
เราคาดคิดไว้แล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ หรือนี่คือชะตาชีวิตของนาจา
นาจาน่ะคือโอสถปีศาจ
โอสถปีศาจจุติมาเกิดเขาต้องใช้ห่วงเฉียนคุณสยบมัน
อาสุนีบาตจะฆ่าจอมมารร้ายโอสถปีศาจ
ถ้าเหมือนข้าเป็นปีศาจงั้นข้าจะเป็นปีศาจให้ดูเจ้าจงฟังคำสั่งของข้า
เจ้าถามข้าว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้หรือไม่ การไม่ยอมรับโชคชะตาคือชะตาชีวิตของนาจา
หากโชคชะตาไม่ยุติธรรม ก็จงสู้ให้ถึงที่สุด น่าจะ
สนุกสนานแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะติดต่อเช่า โอ้โห
ค่ะ
ขอบอกคุ้มมากๆ
ใช่แล้วนะคะ และก่อนจากกันไปฝากช่องทางการติดตามพวกเรานะคะ Facebook Fanpage กับ True Insight HD YouTube Channel TrueVisions Official ค่ะ แล้วก็พูดคุยได้ที่อีเมลด้วยนะคะ trueinsightHD@truecorp.co.th ค่ะ
แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะ True ID แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ